ทำบุญกุศล ในพร้อมใจกัน มีศรัทธาภาษาทะ ในการที่จะทำบุญทำกุศล พากันตั้งอกตั้งใจ อุตส่าห์สละการงาน จากกรุงเทพฯมาถึงนี้ ในชื่อว่า จิตใจผ่องใสสะอาดพอสมควร ที่จะทำบุญในครั้งนี้คนแถวบ้านนี้กับคนทางบ้านนี้ ไม่ค่อยจะมี ผู้ที่ มีศรัทธาถึงขนาดนั้น ความเป็นจริงแล้ว ศรัทธาไอ้พวกญาติโยมครั้งนี้ไอ้ศรัทธาญาติโยมครั้งนี้นะ อาตมาตั้งใจอย่างนี้เบื้องต้น คือว่าโรงพยาบาล ที่โรงพยาบาลยุพราช ที่ ทบ เขาอยากจะขยาย ตึกอาพาธ เขาเรียกว่า เขาตึกคนไข้นะ แล้วคราวนี้พระสงฆ์ของพระเจ้า ที่อยู่แถวๆนี้ทั้งสองอำเภอนะ ประชุมปรึกษาหรือ ทางนั้นแล้วก็สมทบ ช่วยสร้างโรงพยาบาลสงฆ์ เขาได้ตกลงกันอย่างนั้น พระเจ้าพระสงฆ์พร้อมเพรียงกัน ออกหาเรี่ยรายเงิน เทศนาสั่งสอนอบรม ประชาชนแล้วก็เรี่ยรายเงิน ได้เงินก็ ในเราไม่ถึงล้านหรอก ทั้งหมดไม่ถึงล้านทั้งหมดเถอะ มาสมทบกันเขา มาพูดกันอาตมาบอกว่า เอาเถอะทำไปเถอะอาตมาจะช่วยหรอก แต่ว่ายังช่วยเท่าใดก็ตามกำลังนะไม่ทราบว่ามากน้อยเท่าไหร่หรอก เขาก็เลยมั่นเหมาะ ประสงค์ว่าจะ ได้เงินจากอาตมา เงินอาตมาก็ไม่ใช่เงินอื่นไกล ก็เงินญาติโยมนั่นแหละ พวกพุทธบริษัททั้งหลายนั่นแหละ อาตมาไม่มีอะไรได้หรอก งัดเดียวสตางค์เดียวก็ไม่มี แต่เขาก็ยังขอทานชาวบ้านกินมันจะมีที่ไหนเงินพระ เหตุนั้น อาตมาพูดว่า เงินจำนวนนี้ที่จะทำบุญทำทานที่จะถวายที่จะ สมทบนี่น่ะ เงินพวกชาวบ้านนะไม่ใช่เงินอาตมา แต่ว่าสมทบมากน้อยเท่าไหร่ก็ ยังไม่ทันบอกก่อน เหตุนั้น ในการที่สมทบ โรงพยาบาลครั้งนี้ อาตมาเรียกว่า เงินทุนนิโรธรังสีพร้อมด้วย คณะ สานุศิษย์วัดหินเป่ง อาตมาว่างี้ แต่ยังไม่ทันพูดว่าราคาไอจะสมทบเท่าไหร่ เวลานี้เขา ริเริ่มแล้ว กำลังจะลงมือสั่งกำลังจะมาประมูล ยังไม่ทันลงมือสั่งก่อน พวกญาติโยมทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาทางนี้ หมายจะสมทบ ทุนและก็อาตมาด้วย นับว่าเป็น กุศลอันยิ่งใหญ่ คือว่า กุศลสิ่งใด ที่เราทำลงไปนั้น ต้องมองเห็นประโยชน์ซะก่อน จึงเรียกว่ากุศล ประโยชน์ในการก่อสร้าง โรงพยาบาลนี้ เป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ กว้างขวางมาก เพราะคนเจ็บคนไข้ ต้องอาศัยโรงพยาบาล คนจะล้มจะตายก็ต้องอาศัยโรงพยาบาลเจ็บไข้ได้ป่วยทุกสิ่งทุกประการอาศัยโรงพยาบาล ไม่เหมือนสมัยโบราณแต่ก่อน โบราณแต่ก่อนเขาใช้ยาสมุนไพรตามบ้านตามช่อง รักษากันไป ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง อันนี้สร้างโรงพยาบาล เป็นสาธารณประโยชน์ กว้างขวางมาก คนมาจากจตุทิศทั้งสี่ ต้องมาสู่โรงพยาบาล วันหนึ่งวันหนึ่งไม่ทราบว่ากี่คนนะ และโรงพยาบาลอันนี้ ที่สร้างแล้วนั้น อยู่ได้นานตั้งเป็นหลายสิบปีตั้งเป็นร้อยๆปี ถ้าหากจะคิดคำนวณถึงเรื่องเงินทองที่เราออก ของน้อยนิดเดียวเงิน สมมติว่าออกคนละร้อยละพัน น้อยนิดเดียว แต่คุณค่ามาก อันนั้นอาตมาจึงว่าอานิสงส์มาก อานิสงส์มหาศาลทีเดียว วันหนึ่งวันหนึ่งคนมารักษา ตั้งหลายสิบหลายร้อย ที่มารักษาเลย สมมติว่าเรา ก็สร้างโรงพยาบาลไว้ ในราวสัก10 ปีอย่างนี้แหละ ลองคิดดูว่าวันหนึ่งวันหนึ่ง คนที่มารักษา เป็น20-30 คน10 ปีนั้นไม่คิดเท่าไหร่ละครับ นั่นนะมากมายเท่าไหร่ และ ของนั้นนี่จะไม่เป็นของบุคคลใดๆบุคคลใดทั้งหมด เป็นของสาธารณะทั่วไป ไม่จำกัดบุคคลไม่จำกัดชั้นวรรณะ มีฐานะต่ำช้าเร็วตามทุกตาที่สุด ก็ต้องไปนะ ถ้าหากว่า เราสร้างลงไปแล้ว จึงว่ามีอานิสงส์มาก กุศลมากที่สุด คือยัง รักษาอายุรักษาชีวิต คนเจ็บคนป่วยคนจะตาย รักษาชีวิตไว้ได้นานมากมายเหลือที่จะพรรณนานับ เงินเพียงร้อยเพียงพัน คนเราออกไปนั้น จึงว่ามีประมาณนิดเดียวเท่านั้น แต่โรงพยาบาล มีคุณมหาศาลแก่มนุษย์ชาวโลก อันนี้จึงว่า ถ้าหากว่า เราคิดถึงคุณประโยชน์อย่างนี้แล้ว เป็นของไม่น่าเสียดาย เงินนั้นที่เราออกเป็นร้อยเป็นพัน ออกไปนั้น หากว่าเราจะเอามาใช้เฉพาะส่วนตัว เอามาบำรุงเลี้ยงรักษาตัวของตน อย่างว่าสมมติเอามาซื้อกินเถอะเอามาซื้อรับประทานวันหนึ่งวันหนึ่ง ก็เพียงแต่ว่ายังชีวิตให้เป็นไปวันหนึ่งเท่านั้น วันหนึ่งวันหนึ่งไม่ให้ตายเท่านั้น ส่วนที่เราไปทำบุญนั้นที่เราไปทำทาน ส่งสร้างโรงพยาบาลนั้น มีคุณมหาศาลอย่างยิ่ง สามารถที่ยังตัวของเราให้ อาจสามารถตัวของเราก็อาจจะได้ไป รักษาที่นั่นก็ได้ ญาติพี่น้องหรือคนอื่นๆไปรักษาที่นั่นก็ได้ อันนี้สงส์ที่เราทำจึงว่าเป็นของยิ่งใหญ่ เราไม่ควรที่จะเสียดายควรที่จะเลื่อมใสศรัทธา ภาษาทะเกิดขึ้นในใจของตน เพราะบุญกุศลส่วนนี้ ท่านบอกว่ามีสมบัติไว้แล้วแล้วหาเงินหน้าทองไว้แล้ว ถ้าไม่ใช่ในส่วนตัว ก็คับแคบไม่กว้างขวาง ถ้าหากว่าเราใช้เป็นใช้สมบัติเหล่านี้เป็น เงินทองมูนี้เป็น ให้เป็นประโยชน์กว้างขวางมาก ท่านบอกว่า พระพุทธเจ้าท่านเทศนาว่า มีสมบัติแล้วให้แบ่งเป็นสี่ส่วน อะไรอย่างนั้น ส่วนหนึ่ง เอาไปเลี้ยงตัวคือฝังดิน เอาฝังไว้ที่ดินเสีย คือตัวของเราเนี่ยเป็นแผ่นดินเป็นแผ่นดินแผ่นหนึ่ง เราทานเข้าไปเลี้ยงเราเลี้ยงตัวของเรา หรือนุ่งห่มเครื่องนุ่งห่มก็ตามเถอะหรือเครื่องที่อยู่ที่อาศัยก็ตาม เรียกว่าบำรุงก้อนดินนั้นไว้ไม่ให้มันแตก ไม่ให้มันทำลาย อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง ส่วนที่สอง เอาไปเลี้ยงบุตรภรรยา ไม่ทุกข์ไม่ยากลำบากอันนั้นก็เป็นก้อนดินก้อนหนึ่งเหมือนกัน ถ้าไม่เลี้ยงมันก็แตกพังไป คือไม่สบายอยู่ไม่อยู่ดีสบาย ในคนที่สุดก็จะต้องตาย การเจ็บการป่วยต้องใช้ยารักษา ทั้งตัวของเราและบุตรภรรยา อันนี้เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกัน ส่วนที่สาม เอาไปเลี้ยงเพื่อนมิตรสหาย บริษัทบริวาร คนเราเกิดขึ้นมาอยู่คนเดียวไม่ได้ ต้องมีพวกพ้องพี่น้องญาติองค์ แม้แต่เราเกิดขึ้นมา ไม่ใช่ผุดขึ้นมาเฉยๆ ต้องเกิดจากบิดามารดา เหตุนั้นจึงเลี้ยงบริษัทบริวาร คนรอบในรอบตัวของเราน่ะจะเป็นใครก็เอาเถอะ คนนั้นได้ชื่อว่า ทำประโยชน์ยิ่งใหญ่อันหนึ่ง ทำถ้าหากว่า ใช่เฉพาะส่วนตัว คับแคบไม่กว้างขวาง ไม่มีหมู่มีพวก แม้แต่ตายก็มีคนหามซ้ำไม่คนหามไม่ทิ้งท่านเนี่ยว่ากินคนเดียว มันไม่สนุกหรอก ธรรมดาคนจะมี กินคนเดียวไม่สนุกหรอก คือว่าเราทานคนเดียวเท่านั้นน่ะ กลัวแต่หมู่เพื่อนจะไม่เห็นกลัวแต่หมู่เพื่อนจะมาชิงกิน นั่นแหละมันไม่สบายตรงนั้นแหละ ท่านกินเพื่อแผ่ทานเพื่อแผ่หมู่เพื่อนรับประทาน มันกว้างขวางอันนั้น คนนั้นมาก็ให้คนนี้มาก็ให้เรียกพวกพ้องหมู่เพื่อนมารับประทานด้วยกัน คุยก็สนุกเฮฮา สนุกเพลิดเพลินในตัว ไม่กลัวที่จะหมดของนะ ไม่ใช่ว่า กินคนเดียวไม่สนุก อันนี้ส่วนที่สาม ส่วนที่สี่ เอาไปทิ้งลงน้ำ คือว่าทำบุญทำทานนั้นเหมือนกับไปทิ้งลงน้ำ หายเงียบหมด คนทำบุญทำทานไม่ห่วง ทานมากทานน้อยเท่าใดก็ไม่ห่วง เราทานแล้วก็ยังจะทานอีก เราทานแล้วก็ยังชักชวนคนอื่นให้ทานอีก ของที่ทิ้งลงน้ำนั้นหายหมดไม่เป็นห่วง ทำบุญทำทานก็เหมือนกัน ถ้าหาสมบัติเงินทองได้มาแล้ว คนใช้จ่ายเป็น ต้องแบ่งเป็นสี่โกฏฐาต้องแบ่งเป็นสี่ส่วนอย่างอธิบายมานี้ คือฝังไว้ในดินนั่นหนึ่งคือเลี้ยงตัวอัตภาพร่างกายของตน แล้วก็เลี้ยงบุตรภรรยานั่นหนึ่ง เฉลี่ยเพื่อนแก่เพื่อนมิตรสหาย บริษัทบริวารนั่นอย่างหนึ่ง ที่สุดก็ ทิ้งลงน้ำ คือทำบุญทำทานนั่นเอง ถ้าหากคนใด หาสมบัติมาได้แล้ว ใช้ โดยสี่ประการอย่างที่อธิบายมานี้ มีความสุขสบาย ทั้งในโลกนี้ด้วย ทั้งในโลกหน้าด้วย โลกนี้ก็เป็นสุขเมื่อสุขในโลกนี้จิตใจเบิกบาน ผ่องแผ้ว ตายไปก็จิตใจผ่องแผ้วเบิกบาน เรียกว่าได้ความสุขทั้งสองอย่าง บุคคลที่หาประโยชน์ทั้งสองนี้หายากที่สุดในโลก เมื่อสมากหาแต่ปากแต่ท้อง บำรุงแต่ร่างกาย มันที่จะคิดถึงประโยชน์ข้างหน้าน้อยนักน้อยหนา เรารู้แล้วว่าเกิดขึ้นมาต้องตาย คันเมื่อตายแล้วไม่มีอะไรติดตัวของเราไป กายนี่มันของแตกของดับ จิตใจไม่แตกไม่ดับ ไปเกิดในสติต่างๆ คนเราตายมาบอกไม่กลับมาบอกอีกหรอก ตายแล้วไม่มีใครกลับมาบอกอีกสักคนเดียว คันเมื่อตายไปแล้วค่ะนี่ไปทุกข์ทนทุกข์ทรมาน ไม่ได้เสวยผล อานิสงส์ในการทำกุศลในชาติปัจจุบันนี้ จะทุกข์แสนทุกข์ก็ดี ไม่มีใครรู้ใครเห็นด้วย จะคิดถึงภายหลัง ว่าโอ้เราเกิดขึ้นมาเสียชาติ ไม่ได้ทำคุณงามความดี ให้ทำประโยชน์ในแก่บ้านเมือง เสียชาติหรือเปล่า ถึงแม้จะเสียใจก็เสียใจอยู่คนเดียว เหตุนั้นในเกิดขึ้นมาเป็นคน รู้ตัวว่าเราจะต้องตาย จงรีบทำไว้เสีย การทำมากและทำน้อย ให้เป็นปัญหา ขอให้ตั้งเจตนาให้ดี ให้เชื่อมั่นในบุญกุศล ที่ตนทำนั้น จิตใจแน่วแน่อยู่ กับกุศลนั้น เป็นของมากเอง ไม่ต้อง เอาหน้าเอาเกียรติไม่ต้องเอาชื่อเอาเสียง เอาเฉพาะใจของตนเอง ตั้งแน่วแน่ลงเฉพาะบุญกุศลที่ตนทำนั่นเอง นั่นแหละเป็นอานิสงส์มากกุศลมากตรงนั้นแหละ จง ทำตนให้ เป็นที่พึ่งของตน ที่พึ่งข้างหน้าและในปัจจุบันก็ให้พึ่งได้ อย่างอธิบายมา สี่ข้ออันที่ มีสมบัติมาแล้วนั้น ได้ชื่อว่าพึ่งในปัจจุบันพึ่งในโลกนี้ และในพึ่งในโลกหน้าอีกด้วย เอาละเทศนี้แหละเทศมากไม่ได้ชราภาพมาแล้ว